เครือวงศ์กรุ๊ปจัดงาน Grand Opening ตลาดวงเจริญ ตลาดในร่มแห่งใหม่มาตรฐานสากล บนทำเลทองย่านฝั่งธนบุรี บนเนื้อที่ สิบห้า ไร่ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภค โดยรวม หก โซน ได้แก่อาหารสด ฟู้ดคอร์ทค้าอาหารที่หลากหลาย ของใช้ค้าส่ง แฟชั่น และไลฟ์สไตล์กว่า สามร้อย ยูนิต ที่จอดรถมากกว่า สี่ร้อย คัน โดยมีดรเกษีจันทราประภาวัฒน์ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดงาน สำหรับตลาดวงเจริญ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ผมรัชตะวงศ์ประเสริฐผลหรือว่ามดดำนะครับ เป็นฝ่ายอำนวยการพัฒนาการตลาดนะครับ
ค่ะหนูนางสาวน้ำหนึ่งวงประเสริฐผลนะคะ เป็นผู้บริหารตลาดค่ะ
อ่าน้ำเอกวงประเสริฐผลค่ะ เป็นอ่าผู้บริหารด้านการตลาดค่ะ
ก็วันนี้เป็นวันที่เปิดตลาดวงเจริญในเครือวงกรุ๊ปนะครับ ก็คือวันนี้มีการแจกทุนให้กับนักเรียน สามร้อย ทุน เพื่อการศึกษาครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมชิมแชะโชว์นะคะ ก็เป็นกิจกรรมสำหรับลูกค้าที่มาเดินภายในตลาดวันแรกค่ะ มีแจกทอง แจกถุง shopping bag แล้วก็จะมีแจกคูปองเงินสดด้วยค่ะ
ก็คือเราจะมีโซน A ซึ่งเป็นโซนอาหารปรุงสุก แล้วก็โซน B ซึ่งเป็นโซนอาหารสำเอ่ออาหารเนื้ออาหารสด มีพวกผักผลไม้เนื้อสัตว์ครับผม แล้วก็จะมีโซนตรงนู้นอ่าเป็นโซนซึ่งมีอ่าครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะร้านนวดร้านทอง หรือว่า เอ่อร้านขายยา แล้วก็มีรวมถึงร้านตัดขนสัตว์ แล้วก็ร้านขายอาหารสัตว์ ครับผม
ตลาดของเรานะคะก็จะมีอย่างอย่างที่ทราบกันว่าจะมีแบ่งเป็นโซนๆเนาะก็เลยจะค่อนข้างสะอาดค่ะ เพราะว่าโซนของสดก็แยกเป็นของสดเลย โซน food court ก็เป็น food court เลยก็เลยจะ ไม่ได้ปนกัน กลิ่นเสียงก็คือจะไม่ปนกันค่ะ แล้วก็จะมีแบ่งเป็น โซน เป็นห้องเช่านะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นโซนโซนเลย และก็มีการแยกขยะ อย่างชัดเจนค่ะ เรามีการให้พ่อค้าแม่ค้าอบรมมาก่อน ที่จะมาสมัครกับเราด้วยค่ะ feedback ของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็ตอนนี้ก็เต็มถูกล็อกแล้ว ก็เรียกได้ว่าได้รับความสนใจอย่างเต็มที่จากพ่อค้าแม่ค้าและ คนเช่าค่ะ ตลาดของเรานะคะจะเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงสามทุ่มค่ะ ซึ่งโซนของสดเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ตีห้าเลย แล้วโซน food court ก็จะเริ่มที่ เก้าโมงค่ะ คือทุกร้านต้องเปิดก่อนเก้าโมงค่ะ
ครับผมที่ส่วนเรื่องที่จอดรถก็จะมีสามร้อยคันหรือว่าเราก็จะมีที่ข้างๆอีกสองไร่ฝั่งนู้นสองไร่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสองไร่ถ้าไม่พอก็สามารถจอดเพิ่มได้ครับผมตัววงกรุ๊ปเองนะครับจริงๆก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับผมเราเริ่มจากเป็นโรงงานผลิตกระสอบพลาสติกสาน แล้วก็เริ่มขยายมาทำอสังหาครับส่วนตรงนี้มันเป็นที่เดิมของวงกรุ๊ปอยู่แล้วซึ่งตลาด ทางบริษัทตลาดวงเจริญก็ได้มีการ คือเราเล็งเห็นเนาะว่าตรงนี้มันเป็นมันมีศักยภาพพอที่จะ เอามาทำตลาด เราก็จะได้พัฒนาพื้นที่แล้วก็เพิ่มมูลค่าที่แล้วก็รอบข้างครับผมอยากให้เป็นแลนด์มาร์คครับผม
ค่ะเราก็คาดหวังให้ตลาดวงเจริญที่นี่นะคะเป็นศูนย์รวมของแหล่งช้อปปิ้งมีครบจบทุกอย่างทุกสไตล์ไม่ว่าจะเป็นการบริการสินค้าของกินหมูเห็ดเป็ดไก่ pet shop ก็คือจะรวมทุกอย่างในนี้สามารถหาซื้อครบจบทุกอย่างได้ในตลาดวงเจริญเลยค่ะ
ตลาดวงเจริญที่นี่ก็ถือว่าเป็น ที่ที่ครบจบที่เดียวเลย ถ้าใครอยากกินอะไรมาตลาดวงเจริญได้กินแน่นอนนะคะ มีทั้งของสดของแห้ง อาหารคาวอาหารหวาน สินค้าบริการอื่นๆด้วยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณ ป้าเนาะแล้วก็ขอบคุณม้า ถ้าไม่ได้ป้าก็ถ้าไม่ได้ป้าม้าสั่งสอนมาก็คงไม่มีพวกเราสี่คนมดดำมดแดงตุ๊ตู่ติติในวันนี้ครับ ก็ถ้าพูดตรงๆก็ป้าก็สอนพวกเราในเรื่องของความอดทนแล้วก็เรื่องวิชั่นในการทำธุรกิจค่อนข้างเยอะก็ขอบคุณป๊าป๊ามาม้ามากครับ